สวัสดีครับผมวันนี้ถึงคราวของเลนส์ Nikon บ้างนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วผมได้เปรียบเทียบเลนส์ Portrait 4 ตัวของ Sony ไปนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่างวดนี้มันไม่ใช่เลนส์ทั่วไปเหมือนคลิปที่แล้วต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าในมือเรามีแต่เลนส์ ที่เป็นสุดยอด แบบอาวุธหนักทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคไม่เป็นไรถือว่าดูเป็นความรู้แล้วกัน งวดหน้าถ้ามีโอกาสจะเอาเลนส์ที่มันเอื้อมถึงได้มากกว่านี้มาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะเปรียบเทียบกันแบบผิวเผินนะดูกันแค่ bokeh เฉยๆว่าเลนส์แต่ละตัวเนี่ยเมื่อเปิด ทำการ ละลายที่สุดเท่าที่จะทำได้อะมันให้ฉากหลังที่แตกต่างกันอย่างไร ตัวแรกก็คือ Nikon 105mm f1.4 นะครับผม ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะ หลายคนก็น่าจะอยากได้มันนะ ตัวที่ 2 นี่ก็ 70-200 นะครับ f2.8 FLED นะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเปิดกันที่ซูมไปสุดเลย 200 มิลลิเมตรและ f 2.8 ว่าการทำลายหลังสูงสุดของมันอ่ะมันออกมาแล้วมันหน้าตาเป็นอย่างไร ตัวที่ 3 เนี่ยน่าจะเป็นอาวุธหนักมากที่ใครหลายคนอาจจะไม่เคยจับด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็คงจะมีไม่กี่คนที่จะบ้าซื้อมา มันเป็นเลนส์เฉพาะทางก็คือ 200 มิลลิเมตร f2 นะครับ ว่ากันว่าเป็น Portrait King ของ Nikon นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว VR ตัว 2 นะครับผม เดี๋ยวลองดูกันว่าเปรียบเทียบที่ 200 มิลลิเมตร 2.8 กับ f2 เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง หลายคนน่าจะไม่เคยเห็นนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น 300 มิลลิเมตร f 2.8 ตัวนี้ยอดนิยมหน่อย คนถ่ายกีฬา คนถ่ายอีเวนต์หลายๆ คนมีใช้นะตัวนี้นะ 300 มิลลิเมตร f 2.8 มันเป็นตัวที่เรียกว่าเป็น ระยะทำการกำลังสวยงามในหลาย ๆ สถานการณ์เลยนะประมาณนี้เดี๋ยวเปรียบเทียบกันว่า 4 ตัวนี้ถ่ายออกมาแล้วนะครับ ติดบน Nikon Z6 นะผ่านอะแดปเตอร์นะครับผม Nikon Z6 ผ่านอะแดปเตอร์ว่าภาพที่ได้เนี่ยลักษณะ bokeh ลักษณะของการ compress ฉากหลัง การละลายของมันเนี่ยมี character เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรดูไปเป็นความรู้สนุกๆนะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย
เอาละครับผมเนี่ยนะอย่างที่บอกนะผมจะติดผ่านอะแดปเตอร์บน Nikon Z6 นะครับซึ่งก็ได้ในแบบคนเดิมนะครับจากคลิปที่แล้วน้องอาร์ตของเรานี่เองนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันดูว่าเป็นไงซึ่งผมตั้งค่าอย่างนี้นะผมถ่าย JPEG ง่ายๆนะเพราะเราไม่ได้ดูไฟล์ภาพกันเราจะดู bokeh นะครับผมตัวเหมือนกับตัว Picture สีเป็น standard นะครับแล้วก็เปิดตัว D Lightning นะครับขึ้นมาเป็น normal เพื่อให้มันยกเงาขึ้นมาสักนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้แดดค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงนะครับผม
เราจะมาดูภาพ ที่ได้จากเลนส์ทั้ง 4 ตัวนี้เปรียบเทียบกัน เราจะดูกันเฉพาะเรื่องของ bokeh แค่นั้นเองนะ อาจจะดูเรื่องสีสันได้อีกสักนิดนึงประมาณนี้ซึ่ง white balance เนี่ยผมตั้งเป็น sunny ไว้เลยนะครับ เพราะนั้นมันจะเหมือนกันหมด แต่ว่าไอ้ค่าแสงอาจจะไม่ได้ fix ไม่ได้มานั่งดูชดเชยสต่อให้มันเป๊ะๆเพราะค่าแสงมันเปลี่ยนตลอดนะ ถือว่าดูเอาแค่ bokeh ดู character ในการละลายฉากหลังให้ได้เห็นภาพนะหวังว่าจะพอจะมีความรู้กันมากขึ้นกับตรงนี้แต่ไม่ต้องเอาอะไรซีเรียสมากนะ นี่มัน test ไม่ได้ลงลึกมาก มันมีแค่ตัวเดียวที่ผมเคยลงลึกก็คือตัวนี้แหละ 105mm f 1.4 นะครับผมซึ่งเรามาดูภาพที่ได้กันเลยนะ นี่เป็นไง นี่ยังคงเป็นเลนส์ portrait อันดับ 2 ในใจของผมนะ อันดับ 1 ของผมยังให้เป็น 85 f 1.2 L ของ Canon นะครับผม แต่ตัวนี้ผมให้เป็นอันดับ 2 ในใจผมนะ ผมชอบตัวนี้มันละลาย perfect มาก มันเป็น perfect portrait มาก ๆ สวยไหมไง ดูมิติลึกล้ำเนาะ สีสันก็ดูนุ่มนวลสวยงามนะ ใครบอกว่า Nikon ถ่ายคนไม่ได้เนี่ยผมว่ามันเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอย่างรุนแรงนะ ผมว่าไม่เกี่ยวเลยนะเนี่ย มันเนี่ยธรรมดานี่ยังไม่ได้ทำนะ JPEG standard ธรรมดาเลยนะ ก็โอเคแล้วแอบดูความคมหน่อยก็ได้ แอบดูความคมหน่อยก็ได้ มันก็คมแบบนุ่มนวลนะ มันไม่ได้คมแข็งคมกริบกริบเหมือนกับEP ที่แล้วที่เราเปรียบเทียบของเลนส์ของ Sony อันนั้นจะเป็นคมลักษณะ โอ้โห คมเลือดสาดคมแบบมีดอิโต้นะ แต่นี่มันจะเป็นคมแบบละมุนละมุนมันจะเป็น character คนละอย่างนะ ลองดูประมาณนี้นะ ทีนี้ไปอันต่อไป อันนี้ 105 mm f 1.4 ใช่ไหมรูปต่อไปล่ะ ปึ้ง อันนี้เป็น 70-200 อันนี้ซูมสุด 200มิลลิเมตรเปิดกว้างสุดเลยนะ f 2.8 โอ้โห ครึ่งตัวแนวตั้งนะ เป็นไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบ 2 ตัวนี้หน่อย ตัวนี้เป็นคู่เทียบที่ผมว่าสมศักดิ์ศรี สมศักดิ์ศรี ทางซ้ายนี่เป็น 105 ทางขวาเนี่ยเป็น 70-200 ที่ 200มิลลิเมตร f 2.8 โอ้โห เลือกยาก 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 สวยทั้งคู่นะ ให้ฉากหลังที่แม้ว่าทางยาโฟกัส 200มิลลิเมตรเนี่ยมันน่าจะให้ฉากหลังที่ compress กว่า แต่ตัว 105มิลลิเมตรมันก็ ไม่ได้แย่นะ ถือว่าใช้ได้เลย การละลายหลังนี่creamy ทั้งคู่นะ ใครบอกว่าเลนส์ซูมไม่ดีเนี่ย โอ้โห ขาดใจเลยเลนส์ซูมตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับผมแอบดูความคมซะหน่อยแล้วกัน แอบดูความคมซะหน่อย ขำๆขำๆโอ้ยคมทั้งคู่ คมทั้งคู่ มันเฉือนกันไม่ลงอ่ะ พอกันเลย พอกันเลย ถ้าเกิดจะให้ โอ้โห ไม่ได้ว่ะ มันพอกัน พอกันเลยว่ะ ไอ้ 200มิลลิเมตรของเลนส์ตัวนี้อ่ะ ของ Nikon เนี่ย แม่งคมเท่าเลนส์ fix เลยนะ งดงาม งดงามนะครับ ทั้งคู่ผมให้เสมอว่ะ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ผมว่าไอ้ตัวเนี่ย ผมยังแอบชอบตรงนี้นิดนึง มันดูมี vignette มันดูมีมิติมากกว่า ไม่รู้สิ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ผมใช้ได้ทั้งคู่เลยนะ เอาล่ะ ทีนี้จากตัว 200มิลลิเมตร2.8 คราวนี้เรามาลองของหนักดู ลองอันนี้ดูเป็นความรู้เพราะผมว่ามันมีไม่กี่คนหรอกที่จะซื้อมาใช้นะ <laughs> มันต้องเฉพาะทางจริงๆอ่ะก็คือ 2.8 เราลองดูที่ถ้ามันเป็น 200 f2 แล้วมันต่างกันแค่ไหนนะ ผมพยายามที่จะจัดให้ตัวแบบอ่ะมันมีขนาดเท่าเดิมเท่าที่ผมจะทำได้แล้วล่ะ แต่มันอาจจะมีผิดเพี้ยนนิดนึงนะ ผมก็เดินไปเปลี่ยนเลนส์เดินไปอะไรเงี้ยนะ ลองดู 1 2 3 โอ้โห นี่เป็นไง มันไม่ชัดอาจจะไม่ชัดเพราะว่าครึ่งตัวแนวตั้งเนี่ย มันก็ละลายอยู่แล้วล่ะ มันก็ละลายอยู่แล้วล่ะเนี่ยจากตรงนี้มาเป็นตรงนี้เดี๋ยวเปรียบเทียบซะหน่อย 2.8 กับ f2 นะฟลิปเนี่ยซ้าย 2.8 ขวานี่ f2 โอ้ มันก็ละลายอีกระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะ จาก 2.8 มา f2 เนี่ย ดูความละลาย melt ของ bokeh นี่มันอีกชั้นหนึ่งเลยนะ มันอีกชั้นหนึ่งเลยนะแต่ตรงนี้วัดมา under นิดนึงนะเดี๋ยวลองดูตัวของความคมนิดนึง โอ้เปรียบเทียบกินกันยากว่ะ มันพอๆกันหมดละเลนส์เกรด pro ของ Nikon ก็คมโอเคหมดแล้วล่ะ ใช้ได้นะ ผมว่าใช้ได้เลย แต่ผมว่าถ้าดูกันตรงเนี้ยซ้ายมือจะคมกว่านิดนึง ดูจากตรงจอของผมนะ ผมไม่แน่ใจว่าอัพขึ้น YouTube แล้วการ compress ของมันแล้วจะยังเห็นอยู่เปล่านะ แต่เนี้ยถ้าดูด้วยตาผมอะซ้ายเนี่ยจะคมกว่านิดนึงนิดนึงนะครับโอ้โหแต่มัน f2 Super Tele f2 อะในขนาดนี้ก็บ้าแล้วนะ เอาล่ะ ทีนี้จาก 200มิลลิเมตรลองขยับไป 300มิลลิเมตรแต่ได้ f กลับมาที่ 2.8 ว่าเป็นไงนะพลึบโอ้ย ไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่เว้ย f2 เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันดิ 200มิลลิเมตรกับ 300มิลลิเมตร 2.8 ซ้ายเนี่ยนะดูตรงนี้นะ 200มิลลิเมตร f2 ขวานี่ 300มิลลิเมตร f 2.8 โอ้มันไม่ขาดกันเว้ย เพราะมันอาจจะเป็นแนวตั้งครึ่งตัวที่มันแน่นไป เดี๋ยวเราไปดูเต็มตัวกันดีกว่า น่าจะเห็นชัดกว่า อันนี้มันดูไม่แทบไม่แตกต่างเลยนะ ดูแทบไม่แตกต่าง แอบดูความคมนิดนึงแล้วกันนะ ดูแถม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 ไปหน่อย เดี๋ยวจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่พอกันอ่ะ มันก็พอกันอ่ะ คมเหมือนกัน คมเหมือนกันเลย ไม่มีสาระสำคัญอะไรจากตรงนี้ เอาละเดี๋ยวไปดูกันต่อไป ดูกันต่อไปดีกว่า แนวตั้งดีกว่า แนวตัวแนวตั้งดีกว่า ชัดดี ชัดดี พร้อมแล้วไป อันนี้ 105มิลลิเมตรเดี๋ยวไล่หมดก่อนนะ เดี๋ยวกลับมา 105มิลลิเมตร m.4 โอ้โห สวยจริงๆว่ะ สวยจริงๆว่ะ โอ้โห แม่งมิติโคตรดีเลย อ่ะ 105 1.4 ปุ๊บ ไป 202.8 ฉากหลัง compress มาอีกนิดนึง 200 f2 โอ้โห นี่มันเยื้องนิดนึงนะ ดูต้นไม้เนี่ย กิ่งก้านสาขาเนี่ย คือผมจัดเฟรมไม่ดี ต้องบอกว่าจัดเฟรมไม่ดี ก็เลยมันไม่เหมือนมุมเดิมเป๊ะๆอ่ะ แต่ดูพอเห็นแล้วน่ะ 2.8 f2 อ่ะ มาที่ตัวนี้ 302.8 เอ้ย ไม่ต่างเว้ย มันต่างนะ มัน compress เข้ามาอีกหน่อยนึง แต่แบบ feeling การดูมันไม่ถึงกับ ไม่ถึงขนาดนั้นอะแต่มันจะได้เรื่องของฉากหลังที่ compress เข้ามา เห็นไหม ดูกระถางต้นไม้นี่ก็ได้ ดูกระถางต้นไม้นี่นะ มันจะเหมือนเข้ามาใกล้กว่า 200 กับ 300 ประมาณเนี้ย แต่ถอยไกลชิบหายแล้วนะ 300 ถอยไกลมาก เดี๋ยวกลับมาดูตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบตัวระหว่าง 105 กับตัว 200 มิลนิดนึง อ่ะเนี่ยซ้าย105ขวา200ชอบอะไรก็แล้วแต่ดูกันเลยว่าชอบมิติชอบ perspective ประมาณไหนนะครับผมทางซ้ายเนี่ยจะเป็น 70-200 f 2.8 เห็นไหมทางซ้ายเป็น 70-200 f 2.8 เปิดที่ซูมสุดนะ ขวาสุดเนี่ยเป็น 200 mm f2 โอ้โห ฉากหลังมันก็อีกระดับหนึ่งนะ จาก 2.8 ไป f2 นี่มันก็อีกนิดนึง อันนี้ต้องขอโทษจริงๆว่าไอตัว composition มันอาจจะ ไม่เท่าเดิมเป๊ะๆ เพราะว่าผมยอมรับเลยว่าตอนที่ผมถือ 200 mm f2 เนี่ยไม่มี monopod ไม่มีอะไรเนี่ย โอ้โห แขนสั่นมาก เหนื่อยมาก ล้ามาก คือแค่ยกมาถ่ายก็จะแทบไม่ไหวแล้วนะ แล้วมันติดกับ body ที่มันไม่ได้balance กันนะ โอ้โหลำบากลำบากยากเข็ญมาก ก็คือผมทำเต็มที่แล้วนะ ผมทำได้แค่นี้ อ่ะ ดูเปรียบเทียบตัว 200 กับ 300 เห็นชัดๆเลยว่าเนี่ยมันประมาณเนี้ย200 f2 300 f 2.8 เออ ชอบแบบไหน มันก็compress เข้ามาอีกนิดนึงนะ เข้ามาอีกนิดนึง แต่ผมว่าไม่ต่างกันอย่างมีนี้สำคัญอะอยู่ที่ระยะใช้งานมากกว่า เพราะเวลาถ่ายจริงมันก็ยืนห่างกันอีกประมาณหนึ่งพอสมควรเลยนะ200 กับ 300 เนี่ย ก็ลองดูนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวซีนสุดท้ายละผมมีวันนี้มีมาแค่ 3 ซีนนะ เพราะยอมรับว่าแม่งร้อนมากวันนั้นผมถ่ายต่อจากคลิปที่แล้วอะที่ลงไปอะคือคลิปเปรียบเทียบโซนี่โหแดดวันนั้นโหดร้ายมากก็คือไม่ไหวแล้วหน้าผมจะมืดจะเป็นลมแล้ว วันนี้ก็เปรียบเทียบกันแค่นี้แล้วกัน ถือว่าดูสนุกสนุกเพลินๆอะไม่ได้ลงลึกมาก อันเนี้ย105 1.4 200 2.8 200 f2 อันนี้ 300 2.8โอ้ยตรงนี้ที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้มากกว่าให้เดี๋ยวตรงนี้หน่อย ปึ๊บ200 เท่ากัน ซ้ายนี่ 2.8 ขวานี่ f2 เห็นไหมเห็นต้นไม้นะ อันนี้วาง compo ใกล้เคียงกันมาก อันนี้อาจจะเยื้องมาหน่อยนึง แต่ดูให้ดูลำต้นไม้เนี่ยชัดเลยว่าระหว่างที่ 200 2.8 กับ 200 f2 เนี่ยความเบลอของมัน 1 stop ต่างกันประมาณนี้น่าจะเห็นภาพกันนะ ซูมอะซูมที่ bokeh นิดนึง flip flip อ่ะประมาณนี้ 2.8 กับ 2 นะครับผม เพราะนั้นเนี่ยแน่นอนว่า f2 มันละลายหลังอยู่แล้วล่ะ แต่เพียงแต่ไอ้นี่มันเลนส์เฉพาะทาง แพงก็แพง แล้วมันหนักก็หนัก แล้วมันคงไม่มีกี่คนที่จะซื้อมาใช้อ่ะ เพราะนั้นเนี่ย 70 200 2.8 นี่ไม่ได้แย่เลยนะ ดีเลยเนี่ยใช้งานสะดวกราคาก็ยังพอเอื้อมหยิบจับเป็นเจ้าของได้ มันจะเหนื่อยไปสักหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเค ใช้สะดวกกว่าด้วยนะ ระยะซูมได้นะครับผม แต่แน่นอนคุณต้องการความสุด ไปให้สุดของ Nikon ผมว่าเอาจริงๆ ผมก็ยัง 4 ตัวเนี้ยผมให้ 200 f2 เนี่ยเป็น King Portrait นะ ถ้าไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องการเงิน ไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องระยะถอยหรืออะไรก็ตามนะ หรือน้ำหนักของมันอะไรเงี้ย เออผมว่าผมให้ตัวนี้win จากทุกตัวเลยนะครับผม เอาละประมาณนี้วันนี้ก็แค่นี้แหละก็ให้ดูกันสนุกสนาน ไม่ได้มีอะไรมากมาย เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเปรียบเทียบเป็นเลนส์ของค่ายไหน หรืออาจจะข้ามค่ายสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มีแผนแล้วล่ะว่างวดหน้าอาจจะเปรียบเทียบ tele zoom ของสองค่าย ข้ามค่ายเปรียบเทียบกัน ให้ดูกันเพลินๆประมาณนี้นะมากันเมื่อไหร่ไม่รู้นะไม่รับปากนะช่วงนี้มันออกไปถ่ายยากเหมือนกัน เอาละไปละเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ